เซตสองคุณอ้อมเซตสามเนี่ยบอกแล้วอุ้ยงง
ใครใครรู้ใครรีบ
ใช่
ใครอยู่นี่
คิวรีดพิมพ์ให้แล้วนะสวัสดีค่ะลูกค้ารายนี้มาพบกันกับ
อันนี้เซ็ต
เอ่อผ้ากันเปื้อนที่สวยที่สุดในโลกนะคะผ้ากันเปื้อนที่สวยที่สุดในโลกค่ะ หึ
สอง ใช่จ้า
ลากออกไปแยกไปเลยเลยไหมเนาะ
หนูเขียนมาแล้วไง
อุ้ยแกเอ้ยการ์ตูนมาเลย แม่มาช้าเพราะว่าออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ เยอะจนไม่รู้จะแบบเออเคลียร์ออเดอร์ไม่ทันแล้วแม่นะคะขายดีเกิน มาจ้ะ คุณแม่ ผ้ากันเปื้อนที่สวยที่สุดในสามโลกค่ะแม่มีโลกมนุษย์โลก นรกและสวรรค์ สวยที่สุดในนรกเหรอ น่ากลัวจัง คุณแม่มา AP มาช้าเพราะว่าออเดอร์โคตรเยอะเลยอ้อมอันนี้มันเกือบห้าร้อยชิ้นอะ
หนูสวยที่สุดใน
เอาไง ปัตตภี โลกนรก พี่ในสวรรค์ก็ได้ น่ารักจังเลยแม่จ๋าเนี่ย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 กูเป็นบ้าละ ลินิน เอาอะไรอะ อ๋อเสียบพัดลมเหรอ สวัสดีจ้าแม่แม่พ่อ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 ด้วยกูมาแล้วพ่อพ่อมาจากไหนอีกกู <laughs> อ๋ออาการหนักนะ แม่แม่พ่อพ่อ AP ผ้ากันเปื้อนจ้ากระสอบหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบบวกเลยค่ะ นี่อิงจากกระสอบที่แล้วเลยนะสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดตัวเนี่ย เอาอะไรน่ารักแขวนเนาะ หรืออะไรมินิมอล
พี่ดูดิ
โคตรน่ารักอ่ะ
มีกระเป๋าให้ด้วย
อุ๊ยแกดูอันนี้ดิแบบเมดเวอร์อุ๊ย
อุ้ย น่ารักอ่ะ
อุ๊ยแม่ตัวนี้น่ารักว่ะ โชว์วงแขนอย่างมั่นใจจริงเหรอลูก
อุ้ยพี่จอมเหมาะเลย อืม
หุยปักเยอะแยะไปหมดเลยคุณแม่
คุณพี่อุ้ยอันนี้เหมือนแบบแม่บ้านอะ
ชุด ชุดนอนไม่ได้นอนไหม โอ้ยแกไปเอาตะหลิวมาสิ <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะคุณแม่อุ้ยแบรนด์ป่ะ
ถึงแม้ว่าความจริงจะไม่ใช่ก็เถอะ
อ้อมเราต้องดูแบรนด์ไหมตอนนั้นเราไลฟ์แล้วดูแบรนด์ป่ะ
ดูดูอยู่แต่ไม่มี
จริงเหรอ อ่ะรีวิวไว้แม่
ว่ายังไงดีเนาะ
เออ ปกติกูก็รีวิวทุกตัวอยู่แล้ว เป็นคนดีขนาดนี้ตูน
โอ้โหตัวนี้แม่
สวยมากแม่มันใหม่มากผ้ามันโคตรใหม่เลย
แบรนด์มัน ไม่มีแบรนด์อะ
เออ นี่ก็ผูกอ่ะผ้ากันเปื้อนไวแล้วกันเนาะ ไวยังไงดี มาจากผ้ากันเปื้อน
อุ๊ยตัวนี้นะ
เราเคยไลฟ์ไปแล้วเรียกคือส่งลิขสิทธิ์อะไรก็คือน้องอ้อมเนาะมีให้ลุ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ว้ายน้องอ้อมนี่ไงปิกาจูมาเลยอ้อมอ่ะแขวนเลย
ปิกาจูค่ะ
ไป แม่จ๋าตัวนี้จำนวนเยอะมากแบบสี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยผืนอะอะเนี่ยปักปักดอกหุยแกดูตัวนี้ดิ
ตัวนี้ลินินเลย
น้องออมลินินนะ
มีปักด้วย
พี่คอตตอนมิสมิส
แม่ไม่ดูแบรนด์นะถ้าเห็นก็จะจะบอกแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่บอกแล้วกัน
เออ ใช่
ขี้เกียจขบหาค่ะ
งั้นไม่บอกแล้วกัน
นี่ลายดอกค่ะลายดอกในใจ
มิสอะไรไม่รู้ ไม่ดอกเลยใจน่ารักน่ารักผ้ากันเปื้อนค่ะแม่โอ้โหจำนวนโคตรเยอะของโคตรของโคตรของโคตรเลยแล้วมันสวยมากบอกให้นี่
นี่ค่ะสีแดง
ที่ที่จอมลงรูปเนี่ยคือมันจะเป็นรูปหัวผ้านะคะลูกค้าถามว่ามันเป็นการ์ตูนทั้งกระสอบเลยเหรอไม่ใช่น้องออมเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นตัวอย่างหัวผ้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจอมจะไล่ให้เนี่ย
แล้วก็ก็เลือกเอาแบบเออหัวผ้าผสมนะคะ
ตัวปังอืมหัวผ้าปังปังแม่โอ้โหกูต้องดูแบรนด์ไหมเนี่ยโชว์ทุกตัวด้วยเนี่ยอุ้ยน้องมาอีกแล้วการ์ตูน
ว้าย พี่จ๋า
สวยมาก
นี่เราเจอแบรนด์ อาร์บีซี
นี่น้องหมี
Code
นี่เอาหมีไปแขวนไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้ขอไลฟ์เซตเดียวได้ไหมวะอ้อม
ได้
จำนวนมันเยอะโพดโอ้ยน่ารักจังเลยมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอาชิชาชนะชะแม่เอาไปวางตามคิวเลยเนาะจะได้ไม่งงเนาะแกเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยแม่
ใช่ว่าของใครเป็นของใคร
แล้วก็ให้เขาเก็บกระสอบไว้เลย
ใช่ค่ะเป็นของใครเป็นของใครโอ้ยน้องอ้อมน่ารักมากเลยน้องแมวผ้าลินินแม่
ใช่ค่ะคอตตอนค่ะ
สีเหลืองลินิน
โอ้ยตัวนี้ลายดอก
ความเมดนั้นเฮ้ยแม่อันนี้พันพันเอวอ่ะแก
ใช่ค่ะไม่ใช่พันบาท
พันเอว ใช่ไม่ได้พันคอนะแม่บางตัวหล่นแล้วแม่จำนวนเยอะมากเลยอ่ะ cooking เขียนว่า cooking
อันนี้คือซาเลตสเลต
สลัดสลัดแตด
สเลตค่ะ
อุ้ยน้องไป
ว้ายแม่ดูปากดิ
รักมาก ใช่
ลูกมองลูกไม้
โอ้ยน่ารักมากคุณแม่อ้อมเดี๋ยวแกรีวิวดูก่อนเดี๋ยวพี่โยนให้ดีไหม
ทำไม
พี่จะรื้อแบบไวไงเนี่ย
โอ้ยมิฟฟี่เลยนะเนี่ย
เออเนี่ยวินนี่เดอะพู
สวยวะ โอ้ยคุณพี่นี่เห็นไหม
เออเนี่ยเดี๋ยวพี่เออ
นี่ไงมินนี่เดอะพูพี่
ใช่เนี่ยการ์ตูนทั้งนั้นเลย
พี่ต้องช่วยกันเพราะว่าหนูจะต้องเอาขึ้นราวด้วยไงหนูช้านะ
โอ้อะ เนี่ยแม่ดูดิโคตรน่ารักเลย
เป็นตาค่ะค่ะ
อันนี้จอมแบ่งเซ็ตเล็กให้นะคะยี่สิบสองจุดห้าโลค่ะแม่ยี่สิบสองจุดห้าโลจำนวนตัวเนี่ย
ร้อยกว่าตัวบวกลบ
โอ้เอาสี่ร้อยเก้าสิบตั้งเลยหารสี่
นี่อยากได้สีฟ้าเลยวะ
สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่เป็นไรนี่ได้การ์ตูนอีกแล้วแก Country Farm Country Farm น่ารักแบบ
โอ้ยน่ารัก คุณอ้อม
พี่ยุ้ย
เซตสาม
คุณอ้อม ว้าย มาแล้วมาแล้วน้องอ้อม
อันนี้
Tom and Jerry มิกกี้เมาส์
ดวงใจเซตสองรีบ อันนี้คุณอ้อม
อุ้ยอ้อมตัวนี้มิกกี้เมาส์เป็นแบบ พันตัวพันแข้งพันขาพันหน้าพันหลัง แม่มันมีหัวหางกลางมันต้องไปคัดแยกว่ะน้องอ้อมเนาะ ฮันโตนันโตโตนโม
ฮะ
เอออ่านได้ครั้งเดียวอ่ะ อุ้ยรีวิวไว้เซตเดียวพอแม่ฉันมันหลายโผดว่ะ อุ้ยน่ารักจัง
แม่
อะไรลูก เนี่ยมันแบบที่ผมใส่อยู่เลยโคตรน่ารักเลยอ้อมพี่เห็นอีกแล้ว ของพี่จิราพรรวมตังค์ให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาโอน สตูดิโอคลับ
ไม่ เอาไม่คืนที่สุดเลิศหรอ
เออ ใครจะของห่างกลาง
ไอ้น้องหมาค่ะน่ารักมากแม่ดูสิ
ปักดอกแม่ เฮ้ยเอ้ยเอาน่ารักจัง นี่ เซตเล็กตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะจำนวนตัวพี่ยุ้ยเอาเอาเอาห้าร้อยตั้งให้หน่อยหารสี่ เออ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าชิ้นบวกลบ ร้อยยี่สิบห้าชิ้นบวกลบร้อยยี่สิบห้าผืนบวกลบ
พอเถอะไม่ใส่แล้ว
เออไม่แขวนละเยอะโพดอุ้ยยีนนะเอี่ยมยีนเอ้ยเอี่ยมยีนนะป้ากันเพื่อนยีน สวยมาก ไลฟ์แบบทรมานมากจำนวนมันเยอะ แล้วว้ายน้องอ้อมคิตรีมรึงคิตรี
เบา มันเบาแม่
อ้อมเขาอย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ย
ไปไปทำอาหารกันเถอะทุกคน
พี่จอมน่ารักจังเลยอ่ะ
ไปจากพี่อนุบาลสองมึงอยู่อนุบาลอะไรอ้อม
หนูหรอกหนูปหนึ่งแล้วหนูเป็นพี่พี่เรา
อืม <laughs> พี่ยุ้ยมิฟี่นี่ค่ะสิน้องอ้อมน้องอ้อมคะ
โอ้ยน่ารักนี่ก็ไม่ฟรีเหมือนกันมีแล้วหนึ่งตัวไหนวะนู่นแม่
มิฟี่มิฟี่มิ มิฟี่มิกี้ อุ้ยอันนี้ก็สวยแม่อุ้ย
นี่แหละสีส้มที่น้องเห็นน่ะเนี่ย
สวยมาก สวยมากแม่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้ายไว้ถ่ายรูปไหมแก
เออว่ะพี่ไม่ได้แยกใส่ลูก
เออเอามามิฟี่ถ่ายสี่ตัวพอสี่ผืน
ดีแม่อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ไม่เป็นไร
ร้อยยี่สิบห้าผืนอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะแบ่งเซตเล็กให้รีวิวเซตเดียวพออันนี้
โอ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ
รู้สึกแบบจำนวนเยอะเกิน แต่เราก็แบ่งเซตเล็กไว้ให้สี่เซตนะบอกให้น้องอ้อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อที่ลูกค้าซื้อก็จะได้แบบ
ใช่
หยิบให้เลย
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าเอาเซตไหนนะคะแต่ว่าไม่ดีนะ
ใช่ค่ะ <laughs> มันจำนวนกระป๊อกกระแป๊กมากอะแม่ดูดิ
คุยอะไรวะเนี่ย
อ้อมกูใส่ซ้อนสามแล้วโดนตำรวจจับไหมเนี่ย
ดีใส่ไปเถอะ
ซ้อนสามตำรวจจับไหมแม่
เมื่อก่อนหนูใส่ห้าตัวยังไม่เป็นไรเลย
อุ้ย เออ อ้อมดูดิคนน่ารักเลย ไม่มันน่ารักขนาดนี้เนี่ย โอ้โหจำนวนผ้าเบามากแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบยีนบางค่ะ
อันนี้แบบ cotton อะ cotton น่ารักน่ารักอะระบาย
อันนี้ลินินเลยอ่ะ
อ้อมแค่ว่าอย่างนี้คิ้วถึงไหมเนาะ โคตรคิ้วเลยอะ
เป็นแบบมินิมอลไง
ใช่แบบมิวแต่มินิมอลลินิน บางตัวเป็นแบบมัดเอวด้วยนะแม่บอกให้น้อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเหมือนเชฟญี่ปุ่นเงี้ยแม่เขาจะมีแค่มัดเอวอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะแต่จอบเป็นเชฟบะ
เย
บะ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 
้ <laughs>
ฮะ
ไปแม่
ใช่ค่ะเหลือหนึ่งลูก
มิกกี้เมาส์ปะ
มีมีขาสั้นกับขาสั้นเซ็กซี่อู้ยมีตีเมา
มิกกี้เมา ส์
สองศูนย์ห้าเหลือหนึ่งลูกขาสั้นเฉยๆแล้วก็ขาสั้น
โอ้โห ตัวนี้อะไรวะ
ขาสั้นเซ็กซี่
มองไม่เห็นแม่
มิกกี้เมาส์อีกแล้ว
ขาสั้นเซ็กซี่สวยแม่
สวยมากขาสั้นเซ็กซี่เนาะเนาะ
ใช่
จนงงสุดจนงง อ่ะเฮ้ยอ้อมอันนี้อะไรวะแก
เฮ้ยน่ารักเลยแม่
ลินินอีกแล้ว
ลูกไม้ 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 ดอกไม้สีดีตัวดี
จำได้ลินินนี่ลินิน สีดีสีดีสีดีนะแม่สีดีมาก
เฮ้ยพี่
อะไร แม่ตัวนี้เอ้ยคุณแม่ผ้ากันเปื้อนเหรอเออผ้ากันเปื้อน
ใช่
Merry Christmas We wish Merry Christmas
เอาไว้ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ปีหกแปดละ
ยังทันแม่
หกแปดนี้มึง
ใช่
มันยังกว่าจะเริ่ม
ซื้อตอนนี้เลย
ลาล่ามาแล้วค่ะ ลาล่ามูฟมาแล้วค่ะถ่ายรูปด้วยถึงจะไม่ได้ลงก็ตาม
จีวีค่ะ พี่ตุ้มนะคะ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะอุ้ยลินินอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยแม่แม่ดูดี
Timeless Force
อุ้ยตัวนี้ค่ะสีฟ้า
Timeless Force
น้องแบบกิโลดีกว่า
เชิญจ้ะน้อง อุ้ยแม่มาอีกแล้ว น่ารักมาก Hello Kitty น้องอ้อมพอยัง เราดูก่อนเนาะ จำไรเซตเดียวพอนะแม่เพราะว่าจำนวนมันเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ให้เลือกเซตเลยไล่ให้หนึ่งอัน
เฮ้ยคิตตี้นะเนี่ย
ใช่จ้าจะแยกไปถ่ายรูปไหมล่ะลูก
แยก
ตัวถ่ายรูปก็คือตัวหัวผ้านะแม่นะไม่ได้การ์ตูนล้วนทั้งทั้งถุงทั้งกระสอบนะน้องอ้อมเนาะ เฮ้ยอ้อม original เลยเหรอสุดยอดอะ
เกี่ยว
ต้องบวกไปเท่าไหร่วะสองจุดเท่าไหร่ ก็เลิศไงเป็นคนดีโอ้โหแม่โคตรสวยเขาต้อนน่ะดูดิ อ้อมแกดู มีที่อีพีด้วยสองตัว
ต้องตีดูให้
ต้องเป็นยี่สิบสองจุดห้าบวกสองจุดห้า
ยี่ห้าโลแม่
ก็เป็นยี่สิบห้าโล มีข้างบนเนี่ยลูก
สามโลอ่ะ
ฮะ รีดตัวละสี่บาท
โอ้โหแม่นี่ดู
สามสิบเจ็ดคูณสี่
สีเขียวนะคะค่ะ
สวย เซตเล็กพันพันเจ็ดเก้าสิบค่ะพี่ร้อยยี่สิบห้าชิ้นบวกลบ
แม่ดูอันนี้ดิ
จอมจะรีวิวไว้แค่เซตเดียว
น่ารักอะที่พี่จอมโยนไปเมื่อกี้อะ
คู่มันเยอะ คุกคันคุกคันใช่คุกคัน <laughs> เซตเล็กพันเจ็ดเก้าสิบค่ะรีวิวไว้เซตเดียวพอแม่เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ถ้าจอมขายเซตแรกไปแล้วอ่ะเซตสองแม่สั่งแบ่งได้เนาะอ้อมเนาะ เพราะว่าจะแบ่งไว้เป็นถุงเล็กอยู่แล้วค่ะสี่ถุง งานปักดอกกุหลาบ เพราะเพราะได้ยินบอกเนาะ อ่ะอันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ อันนี้ หยิบจากการ์ตูนไปแขวนจากแม่นะคะอันนี้คือตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนเท่านั้นจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่า แขวนไม่หมด แนววินเทจแนวธรรมดาแนวทั่วไปมินิมอลอันนี้มิกกี้เมาส์แม่สวยมากแขนยาว แนว อะไรนะมัดเอวได้หมด
พอละ
อ๋อโอเคจบค่ะแม่เซตที่หนึ่ง อันนี้เซตที่สองนะ จอมจะ spoil ไว้ก็พอ เอ้ยดูดิเขาน่ารักเลย อุ้ยออมลินินว่ะตัวนี้ลินิน สวยมาก มือหนึ่งด้วย หูมือหนึ่งอะอ้อม มือหนึ่งค่ะสวยมาก
ไม่นี่เลยใช่ไหม
เออไม่ไม่รีวิวแล้วพี่รีวิวไว้เซตเดียวพอ
เวลาเหลือเยอะอะ
อุ้ยแต่โอเวลาเหลือเยอะเดี๋ยวรีวิวไว้สองเซตแล้วกัน ลืมไปว่าถึงเที่ยงนะแม่นะ โอ้ยแม่น่ารักมากตัวนี้เป็นแมวอ้วนแมวอ้วนตุ้ยเลยแมวอ้วนตุ้ยเลยต้องสวมเลยตัวนี้ค่ะ
จ้า
สาวกคนรักแมวนี่คุณแม่ แต่ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ ตัวมือหนึ่งอะแม่มือหนึ่งอู้ตัวนี้สวยมาก อ้อมพี่โยนไว้ก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
นี่พี่ไลฟ์ไปแล้ว โอ้ยคุณแม่น่ารักมาก ตัวอะไรนี่ Hello Kitty อ้อมพี่ได้ Hello Kitty อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะแม่ Hello Kitty กับมือหนึ่งนี่ก็สวยพี่ทับใจตัวนี้มากเลยว่ะกูโชว์แม่งตัวเดียวพอ รูปแล้วรูปอีก ยกลูก หกพันเก้าร้อย ค่ะ ลูกค้า ถ้าพร้อมโอนส่งฟรีไปเลยเนาะออมเนาะ เป็นคนดีมากค่ะว้าย นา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  ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ อ๋อต้องป้าสิเนาะ อันนี้เซ็ตเล็ก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักมากคุณเมย์ มันเป็นคำว่า with love with love แล้วผ้ามันใหม่มากแม่ผ้าสะอาดลินินมาอีกเออเอาไป ลินินค่ะอะลินินลินินค่ะลินิน อ่ะ cotton สวยมากจ้ะ cotton เยอะเลยป่ะลูก พี่รื้อแล้วนะ
ไม่ต้องรีบหรอกเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเหลือเยอะ
ว้ายน้องอ้อมได้การ์ตูนอีกแล้ว
พี่เชื่อน้องดิ เชื่อน้องไหม
เชื่อ เชื่อก็ได้เนาะแม่
ถ้ารีบเราก็จะเหนื่อยค่ะ
การ์ตูน
แล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวมื้อไหน
โอ้ยน่ารัก จริงเหรอกอม
ไม่จริงหรอกหนูกินได้
เออพี่ก็ว่าไม่จริง <laughs> หุยแม่งานแบรนด์เป็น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 สกรีน
เป็นเยอะจังเลย
<laughs> เป็นเยอะมาก อันนี้แบบดอกน่ารักมากคุณแม่ดูสิคะ
อุ้ย
สวยมากสีชมพูเป็นแบบ หุยอ้อมมือหนึ่งอีกแล้วแม่บ้าบอมามือหนึ่งอีกแล้วว่ะ
นี่
มือหนึ่งอีก
ดอกวิเทศ
อ้อมพี่ได้การ์ตูนมั้งเนี่ยโอ้
อะไรอะ
โคตรเฮ้ยแกน่ารัก
ไดโนเสาร์น่ารักมาก
ไดโนเสาร์ หัวนี้ใหม่มาก cotton สีแดงแบบแรงฤทธิ์มีกระเป๋าหน้าตรงนี้ แรงฤทธิ์มากแม่บางตัวนี้เป็นแบบ เนี่ย เป็นแบบ handmade อะเหมือนปักมืออะแม่จริงๆสวยมากอ้อมดูดิ
อุ้ยอันนี้ดีว่ะปรับระดับ
เนี่ยดูดิปักมือ อันนี้เซตสองรีวิวไว้สองเซต
อันนี้ปรับระดับคอได้ไหม
โอ๊ย ไม่ดู อันนี้ก็อีกแล้วน้องอ้อมเขาปักแล้วเป็นแขนยาวแบบ เคยเห็นดาราเขาเขาเขาใส่ตัวยาวอะแล้วก็คลุมแขนไม่ให้แบบน้ำมันกระเด็นนะแก
ใช่ค่ะ
เราก็เป็นดาราท่านหนึ่งแม่ฉะนั้นเราต้องทำตัวดีๆนะอ้อมเราเป็นดารา
ใช่ทำดีๆเราเป็นดารา
อุ้ยแม่ยีนว่ะอุ้ยตัวนี้โคตรสวยเลยแบรนด์แล้วเปล่า
ที่หนูใส่ตัวนี้
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
นานหน่อย
อันนี้น่าจะเอาผ้าถุงมาทำ
โอ้ รัดคอ
ยีนอีกแล้วว่ะแม่ยีนในราคานะบอกให้เขาเอาไปประมูลกันนะบอกให้มีงานปัก โอ้ยอันนี้มือหนึ่งมั้งเนี่ย
รู้สึกขยันจังหนูใส่ไม่เสร็จ
ปักแบบสวยมาก โทษมึงเฮ้ยพี่เห็นดอก
เสร็จแล้ว
พี่เห็นดอกพี่เห็นดอก
ยีนค่ะตัวนี้เป็นยีนค่ะ
ดอกสวยมาก
ยีน
แม่ถ้าเส้นไหนออกยีนเยอะแม่เอฟเลยนะคะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้ออกมากมายอุ้ยดอกอีกแล้ว
อุ้ยนี่ก็ดอกค่ะดอกเล็กๆสีฟ้า
นี่ก็ได้ดอกเล็กๆอีกแล้วอ้อม
สวยอ่ะ
ตกเฉลี่ยเท่าไหร่วะยังไม่ได้หารพี่ยุ้ยจะหารให้หน่อยดิ
ร้อยยี่สิบห้าตัว
หกพันเก้าหารห้าร้อยตัวก็ได้หรอกเออเออหารเท่าไหร่ก็ได้
Happy Tea Time Happy Tea Time นะคะเวลา
ลินิน แฮปปี้ชิชา
ความสุขที่สุด
ความการ์ตูนอะออกมากน้อยแล้วแต่เซ็ตค่ะถ้าเราเปิดแบ่งงี้เนาะอ้อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณพี่
แต่ความน่ารักเนี่ยยกให้เราเลยค่ะแม่ ความน่ารักเราเป็นที่หนึ่งแม่ดูพวกเราสิ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น่าเกลียดน่าชังขนาดนี้ <laughs> กระดูเขาว่าน่าเกลียด
ใช่
สามสิบแปดบาท
สิบสามจุดแปดแม่
อ่า สิบสามบาทแปดสิบตังค์ <laughs> โอ้ยสมองกูนี่เนาะเอา สิบสามบาทคุณแม่มาสามสิบแปดอะไรก่อนเนาะนี่ลินินอีกแล้ว ลินินปักเอ้ยลินินปัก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 แม่
เยี่ยมว่าแม่
อ้อมตัวนี้น่ารักมากเลย
Hello Kitty
น้องอ้อมใน Hello Kitty โอ้โหคุณแม่อันนี้ ถ้าแม่โมโหใครนะเหวี่ยงหัวใส่หัวมาเลย Hello Kitty คุณแม่เหวี่ยงใส่หัวมันเนาะหัวแตกแน่เอามาพี่ลองเหวี่ยงแกดู
อย่าเลย
พี่ยังไม่ได้โมโหเลยแค่ลองเหวี่ยง ลองเหวี่ยงดูเฉยๆไม่ได้หรออ้อม
ไม่ได้
ลินิน
เพราะว่าหนูไม่อยากไปโรงพยาบาล
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เย็บเองก็ได้แกก็รู้ว่าพี่เรียนจบอะไรมา
เดี๋ยวหมอเย็บนะ เออเนี่ยเอาเครื่องเย็บกระสอบมาเย็บเลยแม่
พี่เป็นหมอ หนูเป็นหมอผีหมอผีแม่
เออว่า คุณพี่เป็นเป็นหมอใสๆหมอใสๆค่ะ
แก ของแพง แม่ หมอใสใส
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์แม่อุ้ยยิบแซงว่ะ
จริงปะเนี่ย
โอ้ไม่ได้ดูแบรนด์เลยอ่ะยิบแซงโลรองมาได้ไงมาเปิดประมูลที่หนึ่งพันบาท
จริงเหรอ
อ้อมมึง
ผ้ากันเปื้อนแฟนเนื้อ
เอามึงของแร่มาพี่สวมตัวนี้อ้อมนี่การ์ตูน เอา
แม่ดูอันนี้ปักค่ะ
พี่สวมยิบแซงยิบแซงเหมาะกับเราแม่
ปักค่ะ
พี่เอ็มได้ยิบแซงว่ะ ยิบแซงโลรอง
โอ้พี่รู้เหรอคะ พี่อันนี้ดอกไม้ไม่ใช่การ์ตูนนี่ดอกไม้
ไม่ใช่ดอกสีทองนะแม่เป็นดอกสีฟ้า
สีดำ
ยิบแซงโลรอง
เฮ้ยเป็นคุณเลย
<laughs> ทำไมกูใส่แล้วดูสวยเลยอะ
เป็นคุณเลยแม่
ใช่ คุณดอกบอก
คือว่า คุณจ๋อม
<laughs> คุณจอมสวยจังเลยค่ะชมตัวเองนะกูเนี่ย มารายแครีมือหนึ่งคุณแม่
เฮ้ยแขวนดีกว่าตัวนี้สวย
<laughs> แขวนสิลูก อย่าไปรอนี่สวยมากตัวหนังสือภาษาอังกฤษคุณแม่โอ๊ยตาลายว่ะ ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ <laughs> นี่ปากไม่เห็นปะ โคตรน่ารักอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนของนักเรียนนะคะน่าจะไปโดนขโมยมา
ใช่
พูดเล่น
เยี่ยมกันเพื่อน
<laughs>
นักเรียนอนุบาลก็คือพี่จอมนะคะ
อนุบาลใช่ค่ะ
ใช่
อ้าวแกอยู่ปหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่หนูอยู่ปหนึ่งแล้ว
เอา
เป็นพี่แล้ว
ก็ได้ อ้ายีนอีกแล้วอ่ะแม่ ผ้ากันเปื้อนยีนมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้
เซตสองค่ะเซตสองแม่
เนี่ยอันนี้รุ่นผูกอะไรนะอ้อมผูกเอว
ใช่ค่ะผูกเอว
ผูกเอวเนี่ยดูดิ
เป็นเชฟญี่ปุ่นค่ะแล่เนื้อปลา
ใช่ค่ะ น้องอ้อมพี่ได้ลิขสิทธิ์เดียวอ่ะ
อุ้ยตาฮักอ่ะ
Hello Kitty อ่ะไป สิบสามบาทแม่ไปอุ้ย ปักอีกแล้วแม่ อันนี้เป็น Holiday
ขายยี่สิบบาทแต่แม่กำไรเลยแม่
ใช่ขายยี่สิบบาทไปแม่เอาไปขายยี่สิบ
อุ้ยแต่บางตัวมันห้าสิบหกสิบร้อยได้
ยิบแซงแม่ก็สักสองสามร้อยเถอะเนาะยิบแซงโลรองนะแม่สักสองสามร้อยเถอะเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม เอาไว้สวยดาราแม่
เนี่ยงานลิขสิทธิ์เออไม่ใช่งานน่ารักเนี่ยแม่ดูมันเป็นออมดูดิ มันเหมือน handmade อะสวยมาก
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ พี่มือหนึ่ง
จริง มือหนึ่งอีกแล้ว อุ้ยน่ารักจัง แม่น่ารักมากมือหนึ่งว่ะ อุ้ยแม่เหมาะกับผู้หญิงแบบสวยอย่างเราเนาะค่ะเนาะ
สีสวยนะ ใช่เหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆแบบหนู
เหมาะกับผู้หญิงหน้าทะนุถนอมใช่ โอ้ดืดดืดแกอะไร
เฮ้ย
เอ้
แม่
ย โอ้ดืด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 ่
นี
ตัวอะไรอะ
นี่ไง
ตัวอะไรล่ะ
ลิตเติ้ลป่ะ
ไม่รู้ว้าย แม่ เนาะ
เนี่ยน่ารัก
ขายสักร้อยสองร้อยได้นะคะ
กิกิลาล่า
แม่มันจะมีเพจประมูลผ้ากันเปื้อนอย่างนี้แหละนะคะที่เป็นลายแปลกๆอ่ะเฮ้ยแม่ หูลายเสือเข้ามาว่ะหู
ซาริโอแม่
พี่อะน่าใส่แบบนี้เพราะพี่ดูดุดันดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ ตอนนี้เขาแบ่งงานจนหัวปวดแล้วแม่ พี่เก็บสี่สิบห้าโลไว้ให้หนูไลฟ์หน่อยนะเจ็ดห้าสองอ่ะ
หัวไม่ปวดแม่เราชอบมาเลยลูกค้าขอแค่ลูกค้าสั่งค่ะ
ใช่สั่งเลย ใช่ลินินเจ็ดห้าสองมีลูกค้าสั่งอยู่เดี๋ยว หรอวันนี้เหรอ โอเคเลิศ
ดีแม่
ทำดีต่อไปพี่ยุ้ย
โฟกัสดอท
พอกระดอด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 
โอ้โหตัวนี้ ทำลาย
ลายแอ่งแห่งลายอ่ำถาม ปักอีกแล้วนึกมือหนึ่งโอ้โหอ้อม
ไม่เอาหรอก
โอ้โห ลินิน
แค่เชยเลยอ่ะแม่
ฮัดเชยฮัดเชยจู จูบิลี่หรอเป็นแหวนเพชรอ่ะลินินนะอ้อม
อุ้ยสวย
จูบิลี่
โอ้ยร้อนเนาะ
เออมึง ฮัดเชยฮัดเชยโปโลครับโอ้โหอ้อมว่าจะไม่ดูแบรนด์แล้วนะ เธอมันมาเองอ่ะอ้อมแขวนไปโปโล ลายแบบไม่ค่อยเข้ากับคนอื่นนี่โดเรมอนเอานี้ดีกว่าอ้อม ฮัดเชยโดรีมอนโดรีมอน
โดเรมอนมอนมอน
เป็นโดเรมี่ได้โปโล
โดเรมีมีมีแม่
ยิบแซง
พีเซม
ซีเซมสตรีท
หนึ่งสองตัว
มัดแอล
บอกคิตตี้นี่สองสามตัวแล้วนั้นได้ซาริโอด้วย
ใช่นิโตโจนิโตโจ โจโจเลย
ตัวนี้เป็นผ้าลินินค่ะ
อ่ะพี่ก็ได้ผ้าลินินกลางลินินสวยมาก
โอ้โหสีแดงตัดขอบแบบนี้
อันนี้สีแดงตัดขา
ไม่ใช่สีแดง
<laughs> Party hard <laughs> อ๋อ
พี่เจออะไร
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พี่รับมุกแกแล้วไง
แจ้งอ่ะพี่จอมน่ารักที่สุดในโลกพี่รับโทรศัพท์ให้หน่อย
Hobby Life ผู้ใดโทรมา
รับเองก็ได้
อ๋อนึกว่ามีคนโทรมาหาพี่ คุณแม่คะตัวนี้น่ารักแฮงเลยอ่ะ ในที่ฉันสวมอยู่คือลิปแซงโลรองนะคะสวยมาก
โดนโอมใช่ครับอยู่ข้างๆผัก
แม่ดูดิ โอ้ยแม่ผ้ายีนว่ะแหวกหน้าด้วยความเซ็กซี่เท่านั้นที่ฉันต้องการ
ใช่ค่ะคุณบี
อันนี้ปิดอะไรได้บ้างอะปิดอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยดูดูดูแม่ดู
ไม่ผ้ากันเปื้อนหมาปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อ๋อผ้ากันเปื้อนหมา
มามามูมูฮะ
อ๋อมันเป็นแนวแบบเออช่างมันเถอะ
เบบีอะเป้า
เออของเบบีดูของหมา
แม่
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
โอ้ยดูแม่
ไม่ซุปเปอร์ดาดีหมดใจเลย
อ่านดิ
attract attractive animal
นี่เก่งมาก
โคตรเจ๋งอะ จริงๆอ่านไม่ถูกหรอกกูบอกให้
ไม่มันกลับหัวไงหนูอ่านไม่ออกถ้ามันไม่กลับหัว
ตีลังกาพี่ก็อ่านออกแต่ว่าอ่านถูกหรือเปล่าอีกเรื่องนึง นะแม่ภาษาอังกฤษเราแข็งแรงเวอร์
ใช่ค่ะยิ่งกว่าสอบปูน
เสาปูน อันนั้นหน้าพี่หรือเปล่า
ว้ายคุณพี่
อะไรอะ
ไม่รู้ ไอ้นั่นน่ะโดนดักปะไม่ใช่มิไอ้
ไอตัวคนตีนน่ะ
ทวิตตี้
เออทวิตตี้
ทวิตตี้แม่อุ้ยเราจะเจอทวิตตี้
ไอ้ทวิตตี้คุณแม่เวอร์เวอร์ อันนี้แหละ
รีบพูดเลยกลัวพี่จ่อมแย่งพูด
กูจำไม่ได้หรอกการ์ตูนเนี่ย
ทวิตโดนัทค่ะ
ไลฟ์บ่ายบ่ายโมงครึ่งบอกลูกค้าไปแล้ว จ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาก้อนใหม่ไปเลย
ไม่มีค่ะ
ขอบใจจ้ะ
อุ้ยสีม่วงแม่สีม่วง
หนูคิดไว้แล้วแหละ <laughs> โอ้อันนี้มาลายพึ่งลายพึ่งหุ้ย
เฮ้ยพึ่งเต่าทอง
ตาทองเหรอคุณมองเป็นพึ่ง
เต่าทองด้วยพึ่งด้วย
มันรักกันเนาะ
ใช่อยู่ด้วยกันแม่
เรารักกันชอบกันด้วยใจ
แม่ เอาแย่มาเลย
Merry Christmas ค่ะของจำได้ลูกไม้
ซื้อไปเลยค่ะเอาไว้ปีนี้ค่ะคุณพี่
แม่ลูกไม้ว่ะลูกไม้ว่ะพักกันต้นลูกไม้
เอาตัวนี้ปากดิ
ปัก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 
Little Flower อุ้ยดอกไม้
มีลายอัมทามแม่ลีนินนี่มีของพี่ด้วยข้างบนด้วยนะอ้อม
อุ้ยตาหักแท้ล่ะ
ลีนินอีกแล้วลีนินอีกแล้วไล่ไล่ดอกไล่ใบไม้
ใบไม้
ใบไม้เฮ้ย
อุ้ยลายสกอตอะ
วาเลนติโน
จริงเหรอ
สวยมากวาเลนติโน ลายแจกันดอกไม้
วันนี้ค่ะเป็น
เป็น
โอ้โห
ผ้ากันเปื้อนแม่เนาะ
ฮาลาปิโก ฮาลาปิโกเอ้ยพี่เจ้า
เฮ้ย แกนี่ รุ่นปิดจู <laughs> หยอก เล่นกับลูกเยอะไปหน่อย <laughs> เฮ้ยกูเมื่อย ลูกชายค่ะ มันพูดแต่จูจู มันพูดตามมันดูดิ เอาออกไลน์เลยค่ะทีนี้ เอาแม่ อุ้ยอันนี้เป็นปาก
น้องก็ปักเหมือนกันค่ะอันนี้แบบคนมีกระตังเขาจะใส่กันนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีตังค์
เพราะว่าการน้ำมองน้ำมันกระเด็นเนอะอย่างเราไม่เป็นไรนะคะผิวเปิดได้หมดแล้วโดนได้ค่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะของเราผู้พองเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะ
<laughs> ของเราแกร่ง ไม่ต้องใช้รุ่นปิดแขนแม่
เราใส่ผ้ากันเปื้อนกันเราใส่ใส่เดี่ยวเลยแม่
เออแม่ใช่ค่ะเพื่อความเซ็กซี่อุ้ยอ้อมตัวนี้เป็น
ข้าว โอ้โหแม่น่ารักมา
นะอุ้ยน่ารักมาก
ก ฮะ
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะแบรนด์หรือเปล่า
น้อง ทำสิแม่ กินข้าวด้วยกินอย่างอื่นด้วยค่ะ
แบรนด์ด้วย Apron Rainy or or Oran or อะไรเนี่ยอุ้ยแม่ทำไมมันสวยจังวะอ้อม
นี่เป็นแบบผูกเอวค่ะ
อ้อมมันสูงเพียงฟ้าแล้วนะลูกเอาอีกไหม
ไม่อะไรลูก
มันยังไม่หอดเนาะยังไม่ถึงนะคะน้อง
อืม
อ่ะ สิบสามบาทแม่ต้นทุนโอ้ยโหด เบามากเลยเนาะอยู่กับพี่ด้วยนะยิบแซงอะ แม่อัน <laughs> อันนี้เป็นอะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอะไรไม่รู้มารายแครีมือหนึ่งป้ายห้อย
เป็นอาริโอตัวแรกอะ
เออ Hello Kitty Sanrio ตัวแรก อะไรไม่รู้นี่
Hello Kitty
อันนี้มือหนึ่ง โดเรมอน
โดเรมอน ซีเซม
Sesame Street อันนี้ยิบแซงโลรองค่ะ ขอซื้อค่ะในราคาหนึ่งบาท
เขาอยากขายไหมนะ
ไม่ไม่อยากขาย
ได้อีกตัว
อีกตัวหนึ่ง เอาอ้อมบ้าบอมากได้สองตัวเลยอ่ะดูดิ อ้อม อุ้ยน้องดูดิน่ารักจัง เซ็กซี่มากเลยอ่ะแม่ดูดิ ดูดิอ้อมเป็นผ้าต่อหมดเลยแล้วก็เป็นฉลุ
สวยเนาะ
สวยได้ได้อีกไหมลูก อีกตัวนึง ลินิน ลิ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 นินนี่
พอค่ะ
จบค่ะ ใครรับเซตหนึ่งหรือสองแจ้งได้เลยนะคะแม่แล้วก็ข้างล่างว่างสี่สิบห้าเดี๋ยวแบ่งเป็นเซตเล็กไว้ให้สองถุง
เดี๋ยวปล่อยให้ดู
นะคะ ปอยไหมปอย พี่ได้อีกแล้วเนี่ยดูดิ อ้อม
อุ้ยพี่
โอ้สวย
อุ้ยสวยอะ
แม่มันเป็นพันเอวแล้วมันก็เป็นอย่างเอ้ยไม่ใช่ว่ะเป็นเสื้อแขนยาว แบบกันน้ำมัน
สวยเนาะ
กันน้ำมันราดตัว
นี่อะไร
<laughs> นี่พี่ได้ระดอกเลย
โอ้โหตัวนี้ลายแบบน่าทำกับข้าวมากอะ
อ้อมอันนี้คือพันเอวเลยเหรอแกดูดิเหมือนผ้าถุงเลย
ใช่เป็นเชฟไง
เชฟป่ะล่ะ
พี่จอมดูอันนี้ค่ะเป็นลายแบบคาวาอี้มากเลยเนาะมันเหมาะสำหรับทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอย่างเงี้ยแม่น่ารัก
วิเออใช่ นี่สวย ใช่ นี่ลายดอก ดอกดอกเออกิ่งดังพอดีอุ้ยทำไมแกคำนวณเป๊ะจังอ้อม
ใช่นี่นี่
นี่อ้อมนี่
นี่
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 เอ้ยตัวนี้น่ารักจังแบร์แบร์
ด้านมือ
แบมือมาแบมือมาไหม
โอตีแน่แม่
อันนี้เป็นอุ้ยน้องอ้อม แกเหมือนเอ็กเซเฟมี่เลยไหมอย่างเงี้ย แนวไหม ไม่วะ ไม่เอ็ก ไม่เอ็กเช็คเฟมี่
เฮ้ยสีเหลืองอ่ะ
อ้อมดูลายดอกที่หล่นอะสวยมาก สีเหลืองลายดอก
โอ้ย
แม่ดูดิเขาแต่งอย่างเงี้ยด้วยอ่ะดูดิมันแต่งอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ
สวย
แล้วตัวนี้โคตรอุ้ยโคตรน่ารักโอ้ย อุ้ยแบรนด์ด้วยนะจีวังชี่เฮ้ยจีวังชี่ของแพงแม่อุ้ยไม่ค่อยได้ดูเลยว่ะ ตายแล้วแสดงว่าต้องมีแบรนด์นะ
ใช่เราไม่ค่อยได้ดูเลยแม่อะไป
โอ้ลงไลน์แล้วแม่ขอบคุณจ้า เออเออ
พี่เอ้ย